ค่ะ แล้วก็มาในส่วนสุดท้ายของ Google Drive กันแล้วนะคะ ส่วนนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญจริงๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Google Drive เนี่ยถือว่าเป็นแอปหลักของ Google นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบริษัทเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่า Third Party เนี่ยค่ะ ที่เขาได้ทำการต่อยอดเขียน เอ พี ไอ หรือแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้การทำงานของ Google Drive เนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านสามารถนำไปใช้ได้และมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่แอปพลิเคชันพวกนั้นนะคะ สามารถที่จะเข้าได้ง่ายๆ นั่นก็คือเมื่อเราอยู่หน้า Google Drive อยู่แล้วนะคะ วิธีแรกนะคะ ให้ไปที่ตรงคำว่าใหม่เนี่ยค่ะ ที่มีเครื่องหมายบวกเป็นสีๆนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปมาตรงล่างสุดเลยนะคะ ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เมื่อไปที่เพิ่มเติมลากไปที่ล่างสุดเลยค่ะ ที่มีเครื่องหมายบวกแล้วก็บอกว่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน นะคะ เพิ่มเติมนะคะ กดไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้เลยค่ะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ ระบบจะพาเรามาหน้าที่เรียกว่า G Suite Marketplace นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้า G Suite Marketplace เนี่ยนะคะ ผ่าน Google Drive นะคะ ระบบจะสกรีนเอาเฉพาะแอปพลิเคชันที่สามารถใช้กับ Drive มาได้นะคะ ให้เราใช้โดยเฉพาะเลยนะคะ เมื่อเข้ามาตรงนี้เราจะเห็นว่ามีแอปเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ นี่มีการอย่างเย็บแอปที่อยากจะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือการใช้ Lucidchart นะคะ เป็นเหมือน Visio Program นะคะ อันนี้เราไม่ต้องไปซื้อซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเลยนะคะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันใช้ฟรีนะคะ ที่ ที่ เอ่อ เราสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ อ่า แอปต่อไปที่อยากจะแนะนำนะคะ นี่ Lucidchart ที่แอปที่เราแนะนำไป นี่อย่างเช่นพวก Mind Map ต่างๆนะคะ ก็สามารถลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเทมเพลตให้เลยนะคะ เราก็สามารถวาดเป็น Mind Map ต่างๆได้นะคะ สามารถเอาไปให้นักเรียนหรือคนในองค์กรใช้ได้เลยนะคะ สามารถติดตั้งเข้ามาเป็น extension นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทาง ทางวิทยากรเองก็มีการติดตั้งแอปเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ อ่า อย่างเช่นตัว Screen Classifier นะคะ ก็ได้มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ DocuSign อ่ะ อันนี้คือสามารถ sign document นะคะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ เป็น e-signature นะคะ เป็นแบบ e-signature นะคะ นะ จริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะแนะนำนะ ตัวที่ใช้ประจำก็จะมีตัว พี ดี เอฟ Merge นะคะ ก็คือการ merge พี ดี เอฟ นั่นเอง บางทีเรามี พี ดี เอฟ หลายๆไฟล์ เราอยากจะรวมให้เป็นไฟล์เดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ได้ ซึ่งเป็นส่วนเสริม ซึ่งมันจะเมื่อเราติดตั้งแล้วมันก็จะมาฝังอยู่บนแท็บข้างบนเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นพวก Project Work ต่างๆนะคะ เราสามารถ เอามาใช้ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือดูรีวิวนิดนึงนะคะว่ารีวิว feedback การใช้เนาะ เพราะแต่ละแอปบางทีมาก็ไม่ได้ perfect นะคะ เราก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งหรือว่าดูรีวิวได้เลยว่าคนที่เขาเคยใช้มาแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ มี feedback ยังไงบ้าง ถ้าเราอยากจะค้นหาแอปเราก็ค้นได้นะคะอ่าอย่างเช่นถ้าถ้าอยากเกี่ยวกับ อินโฟกราฟิกมีไหมอ่า อินโฟแกรมอย่างเงี้ยนะคะ info เกี่ยวกับการจัดการ info นะคะ เราก็สามารถค้นหาได้เป็นยังไงคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำอินโฟกราฟิกนะคะ ก็จะมี template ให้เรา มีการ์ดนะ สามารถทำ report ได้อย่างสวยงามนะคะ ลองไปเล่นกันดูค่ะ เพราะจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ หรือจะมาตรงขีดสามขีดตรงนี้นะคะอ่ะอะไรที่เป็นยอดนิยมนะ อันดับสูงสุดเลย เลือกมาเลยนะคะ เราอะไรยอดนิยมนะคะ ใครนิยมใช้เราก็สามารถลองไปแอบดูได้นะคะอ่ะเหล่านี้ก็คือผู้ที่ นิยมใช้ใช่ไหมจัดเรียงมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหมวดหมู่นะคะ จัดเป็นหมวดหมู่ให้เราเลยนะ เครื่องมือสำหรับธุรกิจทางการเงินการบัญชีนะคะ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิตนะคะ การโฆษณา หรือเป็นเครื่องมือสำหรับการศึกษานะคะอ่าตรงนี้เราก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูแล้วลองเข้าไปเล่นได้นะคะ ก็ มีประโยชน์จริงๆค่ะ อยากแนะนำให้ใช้นะคะ เราไม่ต้องไปดาวน์โหลด แอปพลิเคชันให้มันหนักเครื่องเรานะคะ ตรงนี้เป็น extension ที่อยู่บน Chrome Browser ของเรานะคะ สามารถใช้ได้เลยทันที ไม่ต้องกลัวไวรัสนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้เครื่องช้านะคะ ก็แนะนำลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ